We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream shut down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับแบงค์ช่อง Bankza Channel นะครับปิ้งเอาใจไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งผมเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆนะครับเป็นน้ำหอมตัวใหม่ที่ออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยครับผมซึ่งเป็นน้ำหอมของ MCM นะครับผม MCM เนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าเขาน่าจะมีเฉพาะแบบแนวเสื้อผ้าแนวแฟชั่น หรือเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะครับผมแต่ตัวนี้จริงๆแล้ว MCM อ่ะมีน้ำหอมหมดเลยนะครับผมซึ่งเนี่ยไม่ใช่ตัวแรกของเขา เขามีน้ำหอมที่ออกมานานแล้วหลายตัวมากนะครับผมแต่ผมเพิ่งจะรู้จักแบรนด์นี้ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งจะมาโด่งดังขึ้นอีกครั้งใน สองสาม ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังก็คือกระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าครับผมยิ่งเป็นกระเป๋าเนี่ยโด่งดังมากจริงพวกเซเลบต่างๆ หรือดาราวัยรุ่นหรือแนว street นะครับชอบเอา MCM ไปใช้นะครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้โด่งดังขึ้นมา หลายคนจะเข้าใจว่า MCM นะครับเป็นของเกาหลีแต่ไม่ใช่นะครับ MCM นะครับเจ้าของจริงอยู่ที่เยอรมันนะครับผมโอเค MCM ตัวนี้มีชื่อว่า MCM Eau De Parfum นะครับผมอืมสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเพิ่งจะทำน้ำหอมออกมาเพราะว่าชื่อของเขานี่แหละครับเพราะว่าตัวนี้มันใช้ชื่อเป็นชื่อของเขาเลยก็คือ MCM Eau De Parfum แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยมีน้ำหอมมาแล้วนะครับผม MCM Eau De Parfum นะครับผมออกแบบมาเพื่อใช้ได้ทั้ง Women และก็ Men ครับผมเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยชอบน้ำหอมแล้วก็มาเถียงกันว่าเฮ้ยฉันน่ะเป็นผู้ชายฉันต้องใช้น้ำหอมผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงฉันจะต้องใช้น้ำหอมผู้หญิงสิคะไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นน้ำหอมยูนิเซ็กนะครับซึ่งผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วว่าจริงๆแล้วน้ำหอมมันไม่มีเพศหรอกมันอยู่ที่เราเนี่ยนะครับไปตั้งค่ามันเองนะครับผมซึ่ง MCM นะครับมันจะออกแนว amber เป็นแนว fruity ซึ่งผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่ามันเป็นน้ำหอมแนวไหนประมาณไหนที่เขาบอกมานะครับโอเคณจุดนี้นะครับผมเราจะรีวิวกันดังนั้นผมจะไม่ค่อยสนใจอันนี้จะไม่ได้พูดให้ฟังนะครับผมก็ดูๆไว้แบบเออๆนะครับท่านผู้ชมโอเคเรามารู้จักโน้ตของน้ำหอมตัวนี้ครับ top note จะเป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่แล้วก็กลิ่นของแอปริคอตครับ middle note จะเป็นกลิ่นของ peony violet leaf แล้วก็ jasmine ครับส่วน base note จะเป็นกลิ่นของ ambroxan sandalwood moss แล้วก็วานิลานะครับผมจากที่เราฟังโน้ตมาเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างของกลิ่นแบบ top note middle note base note นะครับมีทั้งกลิ่นของดอกไม้ มีทั้งกลิ่นของผลไม้ มีทั้งกลิ่นของแนวแบบว่า ไม่รู้สิมันไม่ได้บอกว่าเป็นแนว citrus นะครับผมจากความรู้สึกของกลิ่นนะตอนแรกแต่ว่าส่วนตัวจากที่ผมมาใช้เองนะครับผมรู้สึกว่ามันก็แอบมีความเป็น citrus เล็กๆเหมือนกันนะครับผมโอเค เรามาลองใช้น้ำหอมตัวนี้กันเลยครับอ่ะผมให้ดู packaging ก่อน อันนี้เป็นขนาดเป็นตัวจิ๋ว เจ็ดมิลลิลิตร นะครับผม ผิวสัมผัสของ packaging ค่อนข้างที่จะดีมาก ผมมีความรู้สึกว่าของขนาด ร้อยมิลลิลิตร ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือ มันมีความเป็นหนังเทียมนิดนึงครับผมจับดูแล้วมันไม่ใช่แบบเรียบๆไปเลยอ่ะมันมีความเป็นหนังๆเหมือนจะนุ่มๆแต่มันก็เป็นแข็งๆนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่หนังนะมันเลียนแบบมาเฉยๆนะครับผมแล้วก็ที่น่าชื่นชมก็คือกล่องครับอันนี้ขนาด เจ็ดมิลลิลิตร เขายังทำกล่องมาดูดีมากมีความเป็นแบบว่าทองทองระยิบระยับนะครับผมแบบว่ามีความแบบปิดทองหลังพระในแง่น้ำเห็นไหมทองทองอ่ะอืมนั่นแหละนะผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำกล่องแล้วก็แพคเกจจิ้งออกมาได้ดูดีสมกับการเป็นแบบดีไซเนอร์แบรนด์ที่แบบว่าขายของหรูหรากระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค วางทำไม <laughs> เรามาลองกันเลยนะครับผมอึ๊บ โจ๊ะคือแบบแบบนี้ค่อนข้างที่จะเปิดยากเลยนะครับอันนี้เป็นแบบเล็กๆหน่อยอะครับเออ อ่ะเรามาลองดูครับว่ากลิ่นเป็นประมาณไหน โอเคดมเลยนะครับว่ากลิ่นเป็นประมาณไหนจริงๆแล้วอ่ะผมจะบอกว่าน้ำหอมทุกตัวที่ผมรีวิวแล้วอ่ะผมลองมาทุกตัวแล้วนะเวลาที่มาดมดูลองดูที่เป็นแบบการแสดงนะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็แบบว่าเราก็จะได้มีอารมณ์ร่วมกันเนาะเฮ้ยเขาแบบลองจริงอะไรเงี้ยก็ลองจริงนั่นแหละอ่ะหนึ่งสองสาม ผมต้องบอกเลยนะครับว่าในโน้ตเขาไม่มีกลิ่นของเบอร์กามอตเลยแต่ส่วนตัวผมผมดมขุดแล้วผมมีความรู้สึกถึงเบอร์กามอตเล็กๆครับในกลิ่นนี้ แล้วกลิ่นแอปริคอตนะครับผมผมว่าคนไทยเราอ่ะไม่ค่อยชินกลิ่นแอปริคอตจากการเป็นลูกเป็นผลจริงๆเราจะไม่ค่อยได้ดมจากผลจริงๆซึ่งผมก็ไม่เคยดมผลจริงๆของเขาแต่เราจะได้กลิ่นของแอปริคอตจากพวกน้ำผลไม้ต่างๆครับ ซึ่งการเปิดตัวเขาในช่วงแรกนะครับเป็นกลิ่นแอปริคอตที่ผมเคยได้กลิ่นมาจากน้ำผลไม้กลั้วมากับกลิ่นของราสเบอร์รี่ครับผมทำให้กลิ่นมันค่อนข้างที่จะ blend เข้าหากันซึ่งกลิ่นแอปริคอตอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นของความเป็น fruity ซึ่งมีความเลมอนซึ่งมีความเบอร์กามอตรวมเข้ามาอยู่ในทีครับพอมันมาเจอกับกลิ่นของราสเบอร์รี่อ่ะมันก็เลยทำให้เป็นกลิ่นที่มีความ fruity ที่มีความเบอร์รี่ครับผม fruity เบอร์รี่แล้วก็แบบมีความกลิ่นแบบ หอมๆนวลๆนะครับสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้ในช่วงที่เปิดตัวมาตอนแรกๆแต่ผมต้องบอกว่าไอตอนที่เปิดมาตอนแรกๆนี่ก็เป็นปัญหาได้ครับซึ่งตอนนี้ผมมีความชินกลิ่นมาแล้วแต่ครั้งแรกที่ผมลองกลิ่นนี้ผมจำได้ว่า ตอนนั้นอากาศร้อนแล้วก็ผมลองครั้งแรกแจ๊ะลงมาใส่มือแล้วผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันดีไหมดีครับตีเป็นมวลหอมแล้วก็ละมุนขึ้นมาเลยแล้วก็มีความทั้งมีหลากหลายความรู้สึกว่าทั้งหวานทั้งสดชื่นทั้ง fruity แต่มันมีกลิ่นที่รู้สึกถึงความสังเคราะห์เล็กๆครับซึ่งกลิ่นนั้นนะตอนแรกผมรู้สึกแสบจมูกเลยนะแต่พอใช้ไปเรื่อยๆชินกลิ่นมันก็รู้สึกว่าเออมันก็หอมดีมีความหวานๆมีความแอบพีชเล็กๆด้วยนะอืมน้ำหอมตัวนี้ครับผมหลากหลายอารมณ์มากอ่ะ อืมเป็นกลิ่นแอปริคอตที่ค่อนข้างที่จะ มีความเก๋เป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นเก๋ๆในช่วงแรกๆครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมกลิ่นพอเริ่มเข้าสู่ middle note นะครับกลิ่นมันจะมีความนวลเพิ่มมากขึ้น มีความเป็นดอกไม้ขาว กลัวแบบกับกลิ่นที่มีความเป็น rose ครับมีความกุหลาบ หลังจากที่ผมพูดคำว่า rose หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นมี rose ในโน้ตเลย
What?
กลิ่น peony ครับ peony เป็นเหมือนตระกูล rose ตระกูลหนึ่งนะครับ ก็เลยจะทำให้เป็นกลิ่น rose ที่มีความนวลละมุนละมุนนะครับผมดังนั้นนะครับในช่วงกลางๆของน้ำหอมกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นที่มีความ sweet มีความหวาน จากตอนแรกที่มีความสดชื่นเล็กๆ พอถึงช่วงกลางจะมีความหวานเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความแบบดอกไม้ขาว แล้วก็มีความ fruity อยู่ในทีครับผมแล้วหลังจากนะครับ base note ของเขานะครับผมแปลกมากสำหรับ base note ของน้ำหอมตัวนี้นะครับผมมันจะมีกลิ่นของ ambroxan ซึ่ง ambroxan เนี่ยชอบใส่มาในน้ำหอมผู้ชายที่มีกลิ่นแบบเท่ๆ เช่น Dior Sauvage เช่นแบบ Yves Saint Laurent Y Light อย่างเงี้ยก็มีกลิ่นของ ambroxan นะครับผมซึ่งไอตัว MCM ตัวเนี้ยก็ใส่กลิ่น ambroxan นั้นมานะครับผมซึ่งกลิ่น ambroxan อ่ะมันจะมีความพิเศษก็คือเป็นกลิ่นที่ดมแล้วก็อยากดมอีก ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นครับผมซึ่ง base note ของเขาอ่ะกลิ่น sandalwood ร่วมมากับกลิ่นของวานิลาแล้วก็กลิ่นมอสนะครับผมทำให้กลิ่นอ่ะมีความแบบสุขุมนุ่มลึกขึ้น แต่ก็มีความสดชื่นแบบหวานๆในช่วงท้ายๆครับผมคือที่ผมบอกว่ามันมีความสดชื่นเพราะอะไรวะเพราะว่าหลังจากที่ผมใช้น้ำหอมตัวนี้ไปแล้วก็ลองดูนะครับผมเมื่อคืนนี้ผมได้ลองใส่ดูในช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับผมพอรู้ว่าเราจะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมก็ลองน้ำหอมตัวนี้ที่ข้อมือ ซึ่งตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับประมาณช่วงเก้าโมงผมก็ยังได้กลิ่นของเขาอยู่แต่เป็นกลิ่น skin scent กลิ่น skin scent ก็คือกลิ่นที่เราต้องแบบเอาหน้ามาดมใกล้ๆครับผมกลิ่นมันจะมีความหวานหวานที่แอบมีกลิ่นของความเป็นแบบเลมอนเล็กๆอย่างผมรู้สึกว่ากลิ่นท้ายๆแบบ skin scent ของเขาแอบมีความคล้ายกับเอ่อ Yves Saint Laurent Y Eau Fraîche ในช่วงแรกที่เป็นกลิ่นของน้ำมะนาวโซดาเล็กๆครับผมแต่มันจะเป็นกลิ่นที่บางมากๆบางถึงขั้นที่แบบว่าคุณจะต้องเอาจมูกมาดมอย่างเงี้ยนะครับผมแบบอย่างเงี้ยไม่ได้กลิ่นอย่างแน่นอนนะครับในช่วงหลังๆซึ่งเป็นกลิ่นของ base note ของเขาแล้วนะครับผมซึ่งก็จะสรุปได้ว่าน้ำหอมตัวนี้มีความเก๋ตรงที่ top note middle note base note เขามีความแบ่งชั้นกันค่อนข้างที่จะ เห็นได้ชัดว่ากลิ่นมันเป็นแบบว่าแยกชั้นกันชัดเจนครับแต่น้ำหอมตัวนี้ผมต้องบอกนะครับว่า ถึงมันจะมีการแบ่งกลิ่นชั้นที่ชัดเจนแต่มันก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีความพิเศษมากมายอะไรครับกล่าวคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเจอได้ในน้ำหอมทั่วๆไปครับผมซึ่งข้อดีที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะดมแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยหอมน่ารักใช้ง่ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าจะหาความแปลกใหม่ของน้ำหอมตัวนี้อาจจะหาไม่ได้ครับผมสำหรับเสน่ห์ของน้ำหอมตัวนี้ที่ต้องพูดเลยนะครับนั่นก็คือแพคเกจจิ้งของเขาสำหรับผมคนที่เป็นแฟนคลับของ MCM อยากจะใส่เสื้อผ้าหรือหิ้วกระเป๋าของเขาแล้วก็แบบอยาก complete look ให้สุดการฉีดน้ำหอมที่เป็นแบรนด์ของเขาเลยก็จะทำให้ลุคของคุณดู complete มากขึ้นครับผมแต่ถ้าคนที่แบบสายมาใหม่อยากจะได้น้ำหอมที่มีความกลิ่นแปลกใหม่อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าคนที่อยากได้น้ำหอมที่มีความแบบว่า ใช้งานง่าย ใช้งานแล้วรู้สึกว่า เอ้ย เอาไปใช้งานอะไรก็ได้ เอาไปออกกำลังกายก็ได้ ออกไปเที่ยวก็ได้ ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าจะความแปลกใหม่ของกลิ่นตัวนี้ไม่ได้มีความแปลกใหม่มาก เพราะว่าผมยังรู้สึกถึงกลิ่นของความเป็นแบบคล้ายๆ ซี เค วัน ซี เค บี คล้ายๆกับ Yves Saint Laurent อ่า Y Eau Fraîche ในช่วงท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าความแปลกใหม่อาจจะไม่มีแต่ความเป็นแฟชั่นสำหรับน้ำหอมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับวัยรุ่นมัธยมปลายเป็นต้นไปครับแล้วก็เหมาะกับวัยทำงานช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วด้วยความที่เขาเกริ่นมาว่าเป็นน้ำหอมที่เป็นใช้ได้ทั้งหญิงได้ทั้งชาย ผมว่าน้ำหอมตัวนี้ก็ตอบโจทย์อย่างนั้นครับเพราะว่ากลิ่นมันอะไปในทางที่มีความสดชื่นก็จริง แต่ก็มีความ fruity นะครับผมเป็นความสดชื่นที่มีความสดใส ซึ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่น เป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับวัยรุ่นมากๆ หรือเป็นช่วงวัยทำงานที่แบบว่าช่วงต้นๆครับดังนั้นคนที่อายุประมาณ สามสิบ ขึ้นไปแล้ว หรือในช่วงวัยทำงานที่ต้องการความเงียบขรึมต้องการความที่แบบว่าฉีดไปแล้วให้คนยำเกรงน้ำหอมตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผมแต่ถ้าแบบว่าสายแฟชั่น สายวัยรุ่นแต่งตัว street street น้ำหอมตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมโอเค น้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ไปออกกำลังกายได้ไหมผมว่าได้ครับฉีดสักประมาณหนึ่งสเปรย์สองสเปรย์ก็ไปออกกำลังกายได้ แต่แนะนำว่าให้เป็นกลิ่นที่สองของเขาก่อนเพราะว่า top note อาจจะมีกลิ่นที่แบบฉุนๆมึนๆกลิ่นสังเคราะห์ที่ผมบอกได้ครับอาจจะมึนได้ในบางคน แต่สำหรับผมอะพอชินกลิ่นแล้วก็เป็นกลิ่นที่โอเคครับใช้งานง่ายดีแล้วก็น้ำหอมตัวนี้นะครับความติดทนผมว่าค่อนข้างที่จะแล้วแต่ช่วงแล้วแต่เวลา ช่วงแรกๆผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันตีเป็นมวลนะครับผมช่วงแรกอะตีเป็นมวลคนได้กลิ่นแน่นอนรอบตัวเรานะครับเป็นออร่ารอบตัวแบบว่า คือแบบว่าช่วงแขนนะได้กลิ่นแน่นอน แต่พอเริ่มเข้าสู่ middle note นะครับกลิ่นเขาจะเบาบางลงมาอยู่ในช่วงศอกของเรา แล้วพอถึงช่วง base note อ่ะต้องเข้ามาดมถึงจะได้กลิ่นนะครับผมแต่ถ้าจะเอาให้ช่วงกลิ่นที่ได้กลิ่นเลย คนรอบข้างได้กลิ่นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้กลิ่นครับผมแต่ว่าถ้าจะพูดถึงกลิ่นตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะผมว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็ยังได้นะครับแต่ว่ากลิ่นที่เป็น หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะเป็นกลิ่น skin scent จะต้องเข้ามาดมใกล้ๆครับผมดังนั้นน้ำหอมตัวนี้นะครับผมถ้าคุณชอบ packaging ที่ทำออกมาเก๋สวยงามมีความแปลกใหม่ในแบบ packaging เขานะไม่ใช่กลิ่นนะครับสามารถซื้อน้ำหอมนี้ได้เลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าไปวางตั้งโชว์ก็ยังเป็น prop ที่ดูดีมากๆครับผมแต่ว่าถ้าจะเอากลิ่นที่แปลกใหม่แบบว่าไม่ซ้ำใครผมว่าตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนั้นอย่างแน่นอนอย่างสิ้นเชิงนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะเอาแบบไปวางไปตั้งไปความเก๋ไปความสุขส่วนตัวจัดไปเลยครับตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าทั้งกล่องทั้ง packaging ทำออกมาได้ดีมากๆขอชื่นชมสมกับการเป็นน้ำหอมของแบรนด์แฟชั่นที่แท้ทรูครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใช้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องของผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย